ค่ะ อยู่กับช่องสีดอขุนเงินนะคะ วันนี้แม่บ้านก็ได้มาเป็นตัวแทนของควาญรักเช่นเคยนะคะ อากาศหนาวนะคะ อยู่กับครอบครัวกระปุกออมสินเช่นเคยนะคะ อยู่กับสาวน้อยตุลานะคะ สวัสดีพี่พี่ FC นะคะ สวัสดีค่ะ กับน้องตุลาค่ะ มีอ้อยนะคะ ทำเป็นชิ้นๆให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาให้น้องตุลานะคะ แม่ทางวันดีและน้องมีนานะคะ อากาศดีนะคะ ไม่มีแดดออกเลยนะคะ แม่บ้านทำงานบ้านเสร็จก็รีบมาเลยนะคะ ค่ะ อยากรู้อยากเห็นค่ะเด็กน้อย เด็กน้อย เด็กน้อยขี้ซนค่ะ เห็นก็ทำอะไรก็อยากทำตามค่ะ นะ มาแล้วค่ะ แม่บ้านก็จะเตรียมวิ่งนะคะ <laughs> เอาละค่ะ อย่ามาเล่นกับแม่บ้านแล้วนะคะ ตุลาจ๋า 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 วันนี้นะคะ แม่บ้านก็รีบทำงานบ้านนะคะ รีบมาหาน้องตุลาให้พี่ๆ FC ได้ดูได้ชมเลยค่ะ ตุลาจ๋า ทักทายพี่ FC หน่อยลูก สวัสดีพี่ FC หน่อยค่ะ สาวหน้ามนนะคะ วันนี้อยู่กับสาวหน้ามนเช่นเคยนะคะ โตเป็นสาวแล้วนะคะ วันนี้ไม่ดื้อนะคะ วันนี้ไม่ค่อยวิ่งนะคะ สงสัยจำกลิ่นแม่บ้านได้แล้วนะคะ เพราะเราจะมาเล่นกันทุกวันนะคะ หนูดื้อไหมลูก อ๋อ หนูดื้อไหมลูก อ๋อค่ะ <laughs> หนูดื้อไปช่วงๆน้องตุลาบอก ตุลาจ๋า ค่ะน้ำนมแม่ พังวันดีดีมากนะคะน้องกินนมถูกค่ะ น้องกินนมถูกแข็งแรงค่ะ หนูวิ่งไปหาหมาแล้วค่ะหาหยอกหมาแล้วค่ะ แล้วทีนี้พอวิ่งไล่หมาแล้วค่ะตัวเองก็กลัวนะคะทีนี้ มีขาหลังนะ ว่า มีขาหลังด้วยอีหล่ะ เฮ้ยเก่งเก่งเก่ง ทักทายน้องหมานะคะน้องตุลา สวัสดีพี่ FC นะคะสวัสดีตอนนี้ค่ะ สัญญาณชัดเจนไหมคะคุณแม่พี่เอิญคุณแม่ วิ่งเร็ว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  เล่นกับพี่นะคะ เป็นในคลื่นสัญญาณค่ะพี่เป็นในเน็ตนะคะถ้าหมุนเป็นบางครั้งนะคะ น่ารักมากนะคะตัวนี้กินอ้อยกับแม่ค่ะ ค่ะพี่ขอบพระคุณมากๆค่ะ เป็นในคลื่นสัญญาณบางทีนะคะ ค่ะ ตอนนี้กินอ้อยนะคะกินอ้อยกับแม่กับพี่สาวนะคะ มีนาไปหาพ่อละ ครอบครัวนี้น่ารักกันทั้งครอบครัวเลยนะคะ ในบ้านก็ไม่ค่อยสบายนะคะก็กินยาก็หายดีขึ้นแล้ว รีบมาถ่ายน้องตุลาให้พี่ FC ได้ดูได้ชมนะคะ กินอ้อยค่ะตอนนี้กินอ้อยอยู่ กินอ้อยหวานๆอยู่นะคะ เด็กน้อยค่ะเด็กน้อย
หากินอ้อยแล้วมันก็
อ๋อ ยามมาแต่ไซพี่เหล็ก
งานซื้อ
นาซื้อ อ๋อ
ซื้อไว้
ซื้ออย่างเดียวเนาะเฮาเนาะ <chuckles> หิวค่ะหิว กลมน่ารักวิ่งแล้วค่ะวิ่งตามย่าพ่อแล้วค่ะ วิ่งแล้วค่ะวิ่งแล้วค่ะ วิ่งแล้วค่ะ น้องมีนาก็ขายังไม่หายเจ็บค่ะพอดีเล่นผิดท่าสงสัยเมื่อวาน ห่วงน้องค่ะเมื่อวาน ห่วงน้องนะคะ หาวเลยค่ะ น้องตุลานะคะก็ อยากรู้อยากเห็นนะคะไปตรงนู้นไปตรงนี้นะคะ เดี๋ยวแม่บ้านจะวิ่งตามไปให้นะคะ วิ่งรอบบริเวณค่ะ แป๊บนึงนะคะแม่บ้านเดินไปหาน้องตุลานะคะ คือเขาเป็นอยากรู้อยากเห็นค่ะเห็นพี่ทำอะไรก็อยากทำตาม ค่ะ ใส่กินน้ำนะคะ เห็นอะไรเขาเอามาก็ อยากรู้หมดนะคะ กำลังมาใกล้ๆแล้วค่ะพอดีแม่บ้านเดินมาหาน้องตุลาค่ะ น้องวิ่งมาทางนี้นะคะ เอาละค่ะ กินน้ำ ฉี่แตกแล้วค่ะ <laughs> กินแล้วก็ฉี่แตกค่ะ ถ่ายใกล้ๆให้พี่ FC แล้วนะคะ เดินมาแล้วค่ะ เดินมาเห็นอะไรอีกคะก็จะเล่นน้ำอีก
น้ำเดียวนี่ว่าต้องกินนั่น
หนูกินไม่ได้หนูกินนี่เอา สงสัยหิวน้ำนะคะเล่นเหนื่อย ตอนนี้ครอบครัวตัวกลมนะคะก็ กำลังจะกินน้ำนะคะ เย็นนี้สงสัยไม่ได้อาบเนาะหนาวเนาะ ถ้ากินน้ำก็น่ารักนะคะ
ขา
<laughs> ตุลาแม่ตัวกลม
หยุดหยุดหยุด
ตุบตับมากค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ
เอานี่เอาตัวนี้ เอาตัวนี้
ส่วนพี่มีนานะคะ ก็ติดแม่นะคะนี่เล่นเห็นอาหารนะคะ ส่วนน้องตุลาก็เล่น
วันดี วันดีพี่ เนี่ยขา
ก็จะวุ่นวายหน่อยๆนะคะ เพื่อพ่อกับแม่สั่งนะคะ ก็ ลูกก็ตั้ง3เชือกนะคะ
อะไรมีหน้ามามีหน้า
ก็จะวุ่นวายหน่อยนะคะ
มาอะไรมา
บอกไปทางนึงนางก็จะไปอีกทางนึงนะคะ ตอนนี้ครอบครัวก็จะวุ่นวายนิดหน่อยนะคะ
กินน้ำเล็กไปแล้ว
<laughs> อีกตัวก็ไม่ฟัง <laughs> อีกตัวก็ฟังนะคะอ้าว เอาค่ะ เอาละค่ะ
ตุลา
มามีหน้ามาแล้วมาเร็ว
ตอนนี้ก็วุ่นวายนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าคนเล็กจะเปลี่ยนกกหลักให้อยู่นะคะ ก็ต้องเรียกน้องๆนะคะ กับแม่นะคะ ไปหานะคะ ส่วนมีนานะคะ ก็ ไปนู่นค่ะ เข้าไปในป่าค่ะ
เอาวันนี้ก็กินน้ำ
มามา